สวัสดีครับ ช่างไฟแว้น วันนี้ไม่ได้ลงคลิปทำงานแล้วครับ ตัดไม่ทันครับ ลงคลิปความสุขของลูกๆหน่อยครับ พาลูกมาดูหนังธี่หยดสามครับ เนี่ยครับ เขาอยากดูเหนื่อยแค่ไหนเย็นแค่ไหน ก็ต้องพากันมาครับ วิ่งรถอีก สามสิบห้าโลไปกลับก็เจ็ดสิบโลครับ เข้าเมืองครับ ตามคลิปเลยครับเนี่ยครับ ความสุขของลูกเนาะ เห็นรอยยิ้มก็หายเหนื่อยแล้วสำหรับพ่ออย่างเราครับ เนี่ยครับ อยู่ที่ไหนมีความสุขก็อยู่ที่นั่นแหละครับ รอยยิ้มเล็กๆน้อยๆของลูก ไม่ได้ดูแลลูกเต็มร้อยก็จริงครับ ลูกผู้ชายอย่างผมเนาะทำได้ดีที่สุดก็เท่านี้แหละครับ เนี่ยครับ กลับแล้วมืดแล้วครับ ดูหนังผีกันด้วยบ้านกับหลังเขาด้วยครับ เนี่ยครับ ชวนคุยกันทั้งทางครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็แวะซื้อกับข้าวที่แมคโครเล็กๆน้อยๆครับ เนี่ยครับ ออกจากบิ๊กซีแล้วบิ๊กซีปิดหมดแล้วครับ ก็เลยต้องแวะซื้อที่แมคโครครับ ก็ประมาณนั้นครับ เล็กๆน้อยๆครับ ขอก่อนจะเข้าบ้านครับเนี่ยครับ ความสุขของช่างไฟแว้น ครอบครัวเล็กๆน้อยๆครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ขอบคุณครับ